สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้พิธีกรคนเดิมจะพาทุกคนไปเที่ยวชิปกันอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดสกลนคร และเจาะลึกไปที่อำเภอเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คืออำเภอกุสุมาลย์ค่ะ ฟังชื่อแล้วหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหู แต่บอกเลยว่าเรื่องราวของที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มการเดินทางย้อนเวลาไปพร้อมกันเลยค่ะ รู้จักกับกุสุมาลย์และทำความเข้าใจสภาพที่ตั้งกันก่อน ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในอดีต เรามาดูทำเลที่ตั้งของอำเภอกุสุมาลย์กันก่อนดีกว่าค่ะ อำเภอกุสุมาลย์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวเมืองสกลนคร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร หรือเกือบเกือบ สามแสน ไร่เลยทีเดียวค่ะ ห่างจากจังหวัดสกลนครประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร ถ้าดูจากแผนที่ อำเภอนี้จะล้อมรอบด้วยพื้นที่ของหลายอำเภอเลยค่ะ ทั้งอำเภอเมืองสกลนคร และอำเภอโพนนาแก้วในทิศใต้ ทิศตะวันตกก็ยังติดกับอำเภอเมืองสกลนครอีกเช่นกัน ส่วนทิศเหนือจะไปติดกับอำเภอนาว่า ศรีสงคราม และท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ในขณะที่ทิศตะวันออกก็เป็นอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมค่ะ เรียกว่าเป็นอำเภอที่เหมือนเป็นรอยต่อระหว่างสองจังหวัดเลยก็ว่าได้ สำหรับเขตการปกครองในอำเภอกุสุมาลย์เองก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ตำบล หกสิบสี่ หมู่บ้านด้วยกันค่ะ ได้แก่ตำบลอุ่มจาน ตำบลนาเพียง ตำบลนาโพ ตำบลกุสุมาลย์ และตำบลโพธิไพศาล ซึ่งแต่ละชื่อก็มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของอำเภอแห่งนี้ทั้งนั้นค่ะ ย้อนรอยประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐาน เรื่องราวการตั้งถิ่นฐานในอำเภอกุสุมาลย์ไม่ได้เพิ่งมีนะคะ แต่ย้อนไปไกลถึงสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยค่ะ โดยมีการค้นพบหลักฐานที่เก่าแก่มากๆ ในบริเวณบ้านเมืองเก่าหมู่แปด ตำบลนาโพ ลักษณะเป็นเนินดินที่ล้อมรอบด้วยที่นา ซึ่งตรงนี้มีการขุดพบเศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผา ที่มีสีและลวดลายแบบเดียวกันกับกลุ่มวัฒนธรรมบ้านเชียง ลูกบัตร และของใช้อื่นๆที่เป็นหลักฐานยืนยันว่า เคยมีมนุษย์มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่เมื่อนานมาแล้ว หลังจากนั้นอีกหลายร้อยปี ราวๆพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ก็มีกลุ่มคนวัฒนธรรมล้านช้าง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อไทยลาว เข้ามาตั้งถิ่นฐาน แต่ไม่นานนักก็รกร้างไปอีก จนกระทั่งเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์นี่แหละค่ะ การก่อร่างสร้างเมืองของกุสุมาลย์ก็เริ่มชัดเจนขึ้น ในช่วงต้นยุครัตนโกสินทร์มีกลุ่มคนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ที่เรียกว่าไทโส้หรือกะโส้ นำโดยเพี้ยเมืองสูงและเพี้ยบุตรโคตได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่ พวกเขาขึ้นตรงต่อเมืองมหาไซกองแก้ว แต่แล้วสงครามระหว่างสยามกับเวียงจันทน์ก็เกิดขึ้น เมืองมหาไซกองแก้วแตก ทำให้ทุกคนต้องหนีเข้าไปหลบซ่อนตามป่าเขา จนกระทั่งในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด มีผู้คนจากเมืองมหาไซกองแก้วกลุ่มหนึ่ง เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองสกลทวาปี ซึ่งในเวลาต่อมาก็คือเมืองสกลนครนี่เองค่ะ และในปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เจ้าเมืองสกลนครก็ได้รับคำสั่งให้ไปเกลี้ยกล่อมชาวผู้ไทย แถบเมืองวังให้เข้ามาอยู่ในเขตเมืองสกลนคร ครั้งนั้นเองที่ท่านได้ชักชวนให้เพี้ยเมืองสูง และเพี้ยบุตรโคตพร้อมชาวไทโส้กลับเข้ามาด้วย กลุ่มชาวผู้ไทยไปตั้งถิ่นฐานที่บ้านพานพร้าว ส่วนชาวไทโส้นำโดยสองเพี้ยก็มาตั้งบ้านเรือนอยู่ริมห้วยขมาน ซึ่งในตอนนั้นเรียกชื่อที่นี่ว่า บ้านกุดขมานหรือบ้านกุดสมาน จากเมืองสู่อำเภอ เรื่องราวของบ้านกุดขมานยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ในปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด รัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงโปรดเกล้ายกฐานะบ้านกุดขมานขึ้นเป็นเมืองกุสุมาลย์มณฑล พร้อมกับแต่งตั้งให้เพี้ยเมืองสูงเป็นเจ้าเมือง และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระอรัญอาสา แต่การเปลี่ยนแปลงก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเป็นสมัยรัชกาลที่ ห้า เกิดความขัดแย้งในเมืองกุสุมาลย์มณฑล ทำให้ท้าวขัตติยะขอแยกตัวออกไปตั้งบ้านเรือนที่บ้านนาโพ รัชกาลที่ ห้า จึงโปรดเกล้ายกบ้านนาโพขึ้นเป็นเมืองโพธิไพศาลนิคม และแต่งตั้งท้าวขัตติยะเป็นเจ้าเมือง ในปีเดียวกันนั้นเองค่ะ เมืองกุสุมาลย์มณฑลก็ประสบปัญหาภัยแล้งและโรคระบาดอย่างหนัก ชาวบ้านจึงพากันอพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ตั้งของอำเภอกุสุมาลย์ในปัจจุบันค่ะ หลังจากนั้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระอรัญอาสาก็ถึงแก่กรรม บุตรชายคือท้าวสุริยะก็ได้สืบทอดตำแหน่งและบรรดาศักดิ์เป็นพระอรัญอาสาต่อมา แต่แล้วในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เมืองกุสุมาลย์มณฑลและเมืองโพธิไพศาลนิคม ก็ถูกยุบให้ไปขึ้นกับเมืองนครพนมแทนค่ะ เพราะถือว่าเป็นเขตแดนของนครพนม ในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็มีการจัดระเบียบการปกครองใหม่ ทำให้ชื่อเมืองถูกเปลี่ยนไป และสุดท้ายในที่สุด เมืองกุสุมาลย์และเมืองโพธิไพศาลก็ถูกยุบลงเป็นเพียงตำบล ขึ้นกับอำเภอเมืองสกลนคร และอำเภอเมืองนครพนมค่ะ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ก็ได้มีการประกาศจัดตั้งกิ่งอำเภอกุสุมาลย์ขึ้น ขึ้นกับอำเภอเมืองสกลนครอีกครั้ง ก่อนจะได้รับการประกาศยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอกุสุมาลย์อย่างเป็นทางการในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอำเภอกุสุมาลย์ที่น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มาจนถึงการสร้างเมือง และการยุบรวมจนกลายเป็นอำเภอในที่สุด ใครที่อยู่สกลนครหรือมีโอกาสได้เดินทางไปที่นั่น ลองแวะไปเยี่ยมชมอำเภอกุสุมาลย์กันดูนะคะ เพราะแต่ละสถานที่ก็มีเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้มากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับมาพร้อมเรื่องราวดีๆ และน่าสนใจแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ ถ้าชอบรายการนี้และเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิธีกรได้มีแรงไปตามหาเรื่องราวสนุกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกในตอนต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ